ที่ห้องประชุมกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนพร้อมนายวัชรินทร์ภานุรัตน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนหัวหน้าคณะทำงานกำกับการสอบสวนได้ร่วมประชุมกันนะคะเพื่อสรุปและปิดสำนวนคดีเป้รักผู้การภาคสองก่อนส่งให้อัยการพิจารณาค่ะโดยคดีดังกล่าวเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินและรีดทรัพย์ซึ่งมีบอยพัทยาและพวกเป็นผู้ต้องหาตำรวจได้ดำเนินการสอบสวนมาอย่างต่อเนื่องจนได้ข้อสรุปของสำนวนก่อนส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาดำเนินคดีตามขั้นตอนทางกฎหมาย ด้านพลตำรวจโทอัคราเดชเปิดเผยนะคะว่าได้มีการประชุมร่วมกับอัยการฝ่ายสอบสวนเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีเป้รักผู้การภาคสองเกี่ยวข้องกับการทุจริตและการฟอกเงินสำหรับคดีแรกที่เจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทได้มีการส่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดสามสิบรายไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับคดีเป้รักผู้การภาคสองเป็นการสืบสวนขยายผลที่เกี่ยวกับการฟอกเงินค่ะพบมีผู้เกี่ยวข้องรวมยี่สิบสองรายและในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนายและมีผู้ต้องหาหลบหนีหนึ่งนายซึ่งหลบหนีไปยังประเทศลาวค่ะ ด้านนายวัชรินทร์ภานุรัตน์เปิดเผยนะคะว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการทำให้บุคคลสูญหายซึ่งกำหนดให้อัยการต้องเข้าร่วมตรวจสอบการสอบสวนค่ะคดีแรกดำเนินการแล้วเสร็จขณะที่คดีที่สองที่เกี่ยวกับการฟอกเงินทางอัยการยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะและเปิดโอกาสให้ผู้ต้องหานำพยานหลักฐานมาหักล้างข้อกล่าวหาด้วย ทั้งนี้คณะพนักงานสอบสวนอัยการได้มีความเห็นตรงกันในการสั่งฟ้องผู้ต้องหาได้สรุปสำนวนเสร็จสิ้นแล้วทั้งสองคดีโดยกำหนดให้นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานอัยการเพื่อตรวจสอบสำนวนไม่เกินกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะโดยจะดำเนินการนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องเพื่อให้ทางอัยการพิจารณาตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปค่ะ